สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เรามาเจอกันในค่ำคืนนี้นะ ในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่า พลังงานไพ่อยากสื่อสารอะไรนะคะ ก่อนที่ครัวจะไปนอนแล้ว <laughs> นะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้แบบว่าเดินทางบ่อยจัดนะคะ ก็เริ่มอ่อนเพลียละนะคะ แต่ก็ยังไม่ลืมนะ ที่จะทำคอนเทนต์ให้นะคะ ไม่อยากพลาดสักวันเลยนะคะ จริงๆอยากให้แบบวันหนึ่งมีสักสามคอนเทนต์ด้วยซ้ำไพ่เล่าเรื่องนะ แต่ว่าจะพยายามนะคะ ขอให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะ <laughs> นะคะ ขออนุญาตให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะคะ สิงหาแล้วว่ากันใหม่นะนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ห้าดาบ เออ ห้าดาบ ยังไงนะคะ แปดถ้วย แรง Justice คุณได้รับความยุติธรรมเป็นแน่แท้แล้วแฟนคลับทุกท่าน ถ้าใครโดน ทรมานร่างกายโดนแกล้ง โดน ทำลายชีวิต ทำลายชีวิตมา เทพเทวดาอารักขาคุณแล้วนะ ดูแลปกป้องคุณแล้วนะ นะคะ อืม คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมหรือได้รับแล้วจ้ะงานนี้ นะคะ คุณมันเลิศอะพลังงานของคุณนับวันนับวันยิ่งลดลดลดนะคะ อ่ะครูจะบอกอะไรให้ในวันนี้ อันนี้มันเป็นในเรื่องของศัตรูของคุณนะนะคะศัตรูของคุณที่เคยเย่อหยิ่งใส่คุณหันหลังให้คุณแสดงความเห็นแก่ตัวมีความระโมบโลภมากออกมาอ่าคนที่เข้ามาหาคุณเพราะผลประโยชน์หวังจะกอบโกยเพื่อให้ได้ ผลประโยชน์ต่อตัวเองให้ได้มากที่สุดนะหรือคนที่มองคุณแบบด้อยค่าสุดๆเลย ด้อยค่าแบบไหนมาตัวเปล่าไง เหมือนคน อ่าขอโทษนะ feeling เหมือนคนไม่มีอันจะกิน นะคะเหมือนคน เหมือนดูไม่มีอนาคตเหมือนคนแบบตัวเปล่าอะนะคะ อ่าสิ่งที่เขาคิดนะอาจจะดูถูกคุณไว้เนี่ยนะคะดูซิดูถูกไหมนะคะอืม จะเหลือเหรอคะ <laughs> จะเหลือเหรอ อืมดูถูกคุณด้อยค่าคุณ ไม่ให้เกียรติคุณดูถูกคุณ ทำให้คุณเสียความรู้สึกเสียความมั่นใจทำให้คุณรู้สึกอับอายต่อหน้าผู้คนโอ้มากมายเลยสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยนะคะนะเนี่ยอดีตที่ผ่านมามันเป็นความทรงจำที่ยอดแย่มากๆเลยนะคะของทุกคนที่เข้ามาฟังนะถ้ามันตรงกับคุณเนี่ยคุณไม่เคยลืมนะคะคุณไม่อยากจำแต่ดันไม่เคยลืมกับเหตุการณ์นั้น เขา ทำร้ายความรู้สึกของคุณนะคะให้รู้สึกอับอายขายหน้าให้รู้สึกด้อยค่าให้รู้สึกไม่มีตัวตนนะคะแล้วก็ดูถูกคุณในเรื่องของฐานะอืมเหมือนมองว่าเหมือนคุณเป็นคนตัวเปล่าด้วยอาชีพของคุณไม่ใช่ค่านิยมของสังคมอะไรต่างๆอะนะคะอ่าทีนี้เป็นยังไงนะคะตอนเนี้ยนะคะแพ้ภัยตัวเองปากพาซวยนะคะ หนักมากพูดอะไรไว้มันย้อนมันตีคืนไปหาเขาทวีความรุนแรงซึ่งเขามีความเดือดเนื้อร้อนใจ นะคะณเวลานี้เขาไม่มีความสุขเลยนะคะมีความกระวนกระวายเสียสมาธิอารมณ์เสียได้ง่ายมีแต่เรื่องปัญหาที่ประเดประดังเข้ามาแล้วมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะคะมันเหมือนมรสุมอะค่ะ นะคะอ่าเป็นแนวพายุอะถล่มถล่มถล่มเข้ามานะคะเขาต้องอยู่กับความการยืนหยัดที่จะต้องต่อสู้ อย่างมากมายนะคะครอบครัวของเขาก็ร้อนเป็นไฟมากนะคะนี่คือผลกรรมของคนที่ดูถูกคุณเอาไว้ คนที่ คิดไม่ดีกับคุณคนที่ ไม่ให้เกียรติคุณนะคะ อืมคุณโดนอะไรมาหนักมากฉ่ำๆเลยนะคะแต่ทีนี้ คุณก็สามารถฝ่าฟันทุกอย่างได้ในจุดที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้นะคะพลังงานของ Justice คือความสง่างามหรือผู้ที่มีชัยชนะเหนือคำดูถูกเหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นพลังงานด้านลบตอนนี้คุณอยู่อย่างสง่างาม คุณอย่างอยู่อย่างมีคุณค่านะคะคุณดูภูมิฐานมากๆพลังงานของคุณตอนนี้หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือความภูมิฐานความมั่นคงทางการเงินถ้าหลายๆคนนะคะชีวิตที่ผ่านมาคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องการเงินนะคุณก็มีกินมีเก็บของคุณแต่อยู่ๆนะคะมันพังลงไปเพราะมีคนตั้งใจเลยที่จะเหยียบย่ำชีวิตของคุณทำลายชีวิตของคุณนะคะพ้นนะคะพ้นเดือนกรกฎาคมไปนะเดี๋ยวการเงินของคุณก็จะกลับมา มั่งคั่งมากกว่าเดิมหาได้มากกว่าเดิมนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะตรงนี้อันเนี้ยในส่วนที่คุณเจอปัญหาอยู่แต่ทีเนี้ย นะคะดูแล้ว เรามาวนกลับมาเรื่องของคนที่ดูถูกคุณก่อนนะคะคนที่ดูถูกตอนนี้นะคะทำไมครูรู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเลย นะคะเขารู้สึกละอายแก่ใจ กับสิ่งที่เขาเยาะเย้ยคุณถากถางคุณว่าร้ายให้คุณไหม เพราะสุดท้ายแล้วสถานะของคุณคือคนที่มีสถานะที่สูงกว่าด้วยตำแหน่งงานด้วยอำนาจบารมีในการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าฐานะทางการเงินฐานะทางครอบครัวของคุณก็ได้อาจจะดูดีมากๆนะคะความจริงมันเปิดออกมานะคะทำให้คนคนนี้รู้สึกเสียความมั่นใจเสียความรู้สึกเสียหน้าก็ได้นะคะแต่เขาจะเป็นคนที่ ภายนอกก็แสดงตัวดีภาพลักษณ์ดีแต่ในใจคือแบบไม่มีความสุขอะดูเหนื่อยอะค่ะนะคะ เรามาดูกันนะนะคะ อืมคนที่เคยดูถูกคุณนะนะคะ ตอนนี้นะคะเขามองคุณเป็นอย่างไรนะคะ คนคนนี้นะ คุณดู มีการมีงานทำไงนะคะ คุณดูมีการมีงานทำมีหลักมีงานที่มันมั่นคงโอ้คุณดูภูมิฐานมากเลยค่ะ พลังงานของคุณณปัจจุบันนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้คือเขารู้สึกละอายแก่ใจกับสิ่งที่เขาว่าลับหลังกับคุณเอาไว้แต่เนื้อแท้ความเป็นจริงแล้วคุณอาจจะเป็นประธานบริษัทที่เหมือนเหมือนที่เขาเขาล้อๆกันนะคะในโซเชียลเนาะที่เขาแบบประธานบริษัทปลอมตัวมาลูกสาวท่านประธานนะคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือช่วงเวลานี้คือหน้าที่การงานคุณมั่นคงลงหลักปักฐานได้ได้ดีมากๆนะคะแล้วก็หาเลี้ยงตัวเองได้แบบสบายๆ เป็นงานที่ทรงพลังเป็นงานที่หาเงินได้เยอะนะคะเนี่ยสิ่งที่เขามองคุณนะตอนนี้คือผิดคาดไปหมดเลยคุณดูภูมิฐานคุณดูทรงพลังนะคะดูมีเงินอะนะคะดูดีดูมีออร่าแบบ อ่ะง่ายๆคำว่าภูมิฐานเนี่ยนะจับมากนะ อ่ะในอดีตที่ผ่านมาล่ะนะคะ ไม่ค่อยดีนะคิดว่าคุณไม่มีอนาคตคิดว่าคุณไม่มีไม่มีอันจะกินไม่มีเงินเยอะคิดว่าแบบ ไม่ไหวอะนะคะเนี่ยคิดว่าคุณมีแค่สี่เหรียญเนี่ยเหมือน เหมือนไพ่พื้นดวงที่เปิดมานะคะเปิดเพิ่มไงก็ยังเป็นสี่เหรียญนะแต่ว่าเขาคิดว่าคุณมีเงินอยู่แบบน้อยนิดนะคะ นะคะมีอยู่แค่นั้นอารมณ์ฟีลแบบเช่าคอนโดอยู่เหรอเช่าห้องเช่าอยู่เหรออะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เขาก็คิดว่าคุณมีแหละแต่ว่าไม่คิดว่าคุณจะมีได้ขนาดนี้ไม่คิดว่าคุณจะภูมิฐานได้ขนาดนี้จะเติบโต ดูดีได้มากขนาดนี้นะคะอืมคนคนนี้ก็ผิดคาดมากนะคะ แล้ว อ่ะมาดูกัน นะคะ เขาสถานการณ์เขาเป็นยังไงคนที่เคยดูถูกคุณเนี่ยนะคะ เขามีปัญหาทางการเงินหนักมากเลยเวลานี้นะเหมือนตันน่ะหามาได้ก็ ก็ไม่เหลือที่จะ เก็บนะทุกอย่างเป็นต้นทุนของการทำธุรกิจต้นทุนของ ร้านค้าอืมอะไรประมาณนี้นะคะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะจังหวะนี้ดวงตก แต่เขาก็พยายามที่จะทำบุญ นะคะพยายามที่จะทำบุญคนคนนี้ถามว่าเป็นคนใจบุญไหมอืมชอบทำบุญ ชอบ ช่วยเหลืออยู่แต่กับคุณอ่ะอาจจะอาจจะใจดีคนทั้งโลกยกเว้นคุณ <laughs> นะคะใจร้ายกับคุณคนเดียวเนี่ยนะคะ อืม เขาก็บอกว่าคนคนนี้ ต่อให้ทำบุญ มันก็ช่วยลบเลือนวิบากกรรม ทางวาจาไม่ได้กับสิ่งที่เขาพูดทำร้ายคุณนะคะ กรรมทางวาจาเป็นกรรมที่สร้างได้ง่ายที่สุดเพราะเราเปล่งคำพูดออกไปโดยไม่คิดนะคะแล้วทำให้อีกฝ่ายเจ็บช้ำน้ำใจก็เกิดวิบากกรรมได้แล้วค่ะทุกคนเขาถึงบอกว่าพูดก่อนคิดคำพูดเป็นนาย นะคะอ่าคนคนนี้อาจจะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือ เป็นคนที่ชอบบนบานแล้วไม่แก้บนไหมตบัดสัตว์อะไรประมาณเนี้ยนะคะหลายอย่างนะคะแต่เขามีวิบากกรรมของเขาจังหวะเนี้ยเขาดวงตกต่อให้เขาทำบุญมากแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะลบเลือน วิบากกรรมที่เขาเจอได้เพราะเขากำลังเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายคำว่าความเป็นความตายของเขาเนี่ยนะคะ หมายถึงความเจ็บป่วย อืมความเจ็บป่วยอาการหนักตัวเขาอาจจะไม่ได้ป่วยหรอกค่ะแต่อาจจะเป็นคนที่เขารักนะคู่ชีวิตลูกครอบครัวบุตรหลานอะไรต่างๆอะนะคะ มันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายการเจ็บไข้ได้ป่วยป่วยหนักอะค่ะทุกคนป่วยแบบเสี่ยงต่อ อ่ะการไปจากโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะรุนแรงนะคะเขาก็เหนื่อยนะชีวิตเขาเหนื่อยนะคะเขาไม่มีความสุขเลยนะคะเขาน่าชื่นอกตรมมากๆนะอืม นะมาดูซิว่า อ่ะพอเขาเห็นคุณแล้วมันเป็นยังไง คนคนนี้เขารู้สึกว่า คือตัวคุณน่ะหันหลังให้เขาไหม <laughs> นะคะคุณไม่นับญาติคุณไม่สนใจคุณไม่ให้ราคาคุณเฉยไหมคุณปิดกั้นการติดต่อสื่อสารไม่ไม่มองไม่เหลียวมองอะไรใดๆเลยอะไรประมาณนี้ค่ะในส่วนของคุณน่ะนะคะ อืมแต่คนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณไหมในเวลานี้นะคะเพราะว่าพลังงานของคุณแบบดูยิ่งใหญ่มาก ดูภูมิฐาน ดูมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือกับคุณแล้วคุณก็ปลดล็อกให้ช่วยเหลือให้อย่างเงี้ยเขาต้องการอะไรจากคุณหรือไม่นะคะ เขาต้องการไหม จริงๆเขามีอีโก้ในในตัวเขาเยอะมากนะคะอีโก้แบบหนักต่อให้ชีวิตเขาแย่แค่ไหนคนคนนี้อีโก้แบบ ค้ำคอสุดๆนะคะอืม นะคะ เขามันเป็นพลังงานที่ค่อนข้าง แบบ ไม่ไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือไม่กล้าที่จะเอ่ยคำขอโทษอะไรกับคุณรู้นะคะว่าชีวิตที่มันวุ่นวายโกลาหลเนี่ยมันมาจากอะไรหรือบางคนอาจจะไม่ยอมรับความจริงก็ได้ว่ามันเป็นกรรมที่ทำกับคุณแต่ เขาก็ยังดันทุรังแบบจะแก้ไขปัญหาจะไปต่อจะสู้จะสู้อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะยังหวังพึ่งพากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะยังหวังหวังพลังงานในแบบนั้นแต่ลืมไปว่า กรรมอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาอะค่ะมันอาจจะเป็นผลกรรมกับการที่ทำร้ายคุณก็ได้นะคะไม่ว่าไม่ว่าจะต้องการกระทำและและวาจาต่างๆนะคะหรือการดูถูกคุณอะมันย้อนกลับเข้าหาตัวเขาหมดเลยนะคะ อ่าทีนี้ คนที่ดูถูกคุณเนี่ยคนที่เคยดูถูกคุณนะคะ คนที่คิดร้ายกับคุณคนที่ คิดไม่ดีกับคุณมองหามองข้ามคุณค่าของคุณนะคะชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อ อืม เขาลำบากใจจังเลย เขาก็ยังไปต่อได้นะคะ อาจจะด้วยผลบุญของเขาอะนะคะ แต่มันก็แปลกนะ ชีวิตเขา ไปต่อได้ พอมีความสุขสักพักหนึ่งก็ มีปัญหาเข้ามาอีกแล้ว ปัญหาส่วนใหญ่ก็มาจากคนรอบๆตัวก็ได้นะคะ ที่เอาปัญหามาให้กับเขา คนที่เขารักนะคะ คนในครอบครัว ส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่องเงินนะคะ เก็บเงินไม่อยู่ หามาได้ก็เก็บไม่อยู่ หมดไปจำนวนมากอะไรพวกเนี้ยนะคะ มันก็คือเวรกรรมค่ะทุกคน ทำอะไรกับใครไว้ก็ได้รับเช่นนั้น แต่พลังงานของคุณน่ะ มันเป็นพลังงานของเศรษฐี พลังงานของ เจ้าแห่งทรัพย์นะคะ หรือว่าผู้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอะไรเงี้ย คุณเหนือเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวเขาไม่มีความสุขนะ ไม่มีความสุขเลย น่าชื่นอกตรมมาก เขาต้องเผชิญกับด้านมืด นั่นแปลว่าเขาดวงตกค่ะนะคะ อืม ดวงตกนะคะ คนคนนี้อยากเป็นเศรษฐีอ่ะใครๆก็อยากเป็นเนาะอยากรวยนะคะ เขาพยายามจะขอร้องจากสิ่งที่มองไม่เห็นให้ช่วยเหลือเขา มือที่มองไม่เห็นให้ช่วยเหลือเขา แต่ ด้วยวิบากกรรมอะค่ะนะคะทำให้เขาไปไม่ถึงสิ่งนี้อะค่ะอืมไปไม่ถึงนะคะ ตอนนี้เขา รู้สึกหนักไปหมดเลย อึดอัดเหน็ดเหนื่อยนะคะ เหมือนมีอะไรกดทับเขา อารมณ์เสียได้ง่ายด้วยนะคะ คนนี้เกิดปีเสือหรือเปล่านะคะอืมเหมือนชีวิตคอยโดนฉุดหลังลงไปตลอดเลย แทนที่จะขึ้นก็โดนฉุดฉุดฉุดลงอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกบุญมีแต่กรรมบังนะคะ มีเวรกรรมนะคะะมาดูชีวิตของคุณหลังจากที่โดนถากถาง คำจากคำพูดนะคะ คนที่คิดไม่ดีเนี่ยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ คนที่ดูถูกคุณชีวิตคุณจะเป็นยังไง นะคะ คุณก็เคยเสียความมั่นใจหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่สบายไหม ทำให้คุณรู้สึกไม่สดใส ไม่ค่อยสดชื่นเลย นะคะ เสียความรู้สึกกันไป ต่อไปเนี้ยนะคะ คุณก็จะ แต่ก่อนคุณดูไม่มีเสน่ห์ คุณดูแบบไม่สดชื่น อืม แต่ต่อไปคุณจะมีเสน่ห์มาก การเดินทางก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปตรงไหน เดินทางไปตรงไหน นะคะ พลังงานของคุณ มันจะ เกิดการเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันเป็นพลังงานที่มันไม่ดีแฝงอยู่กับร่างกายของคุณ เดี๋ยวเขาก็ออกไปนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะเติบโต จะมีปาฏิหาริย์การเป็นเศรษฐีเกิดความร่ำรวย ดวงเศรษฐีรอคุณอยู่นะคะ นี่คือเส้นทางของคุณนะ แต่สำหรับคนที่ เขาดูถูกคุณน่ะ เขาก็ต้องเหนื่อยไปธรรมดาละค่ะทุกคนมันเป็นกรรมนะคะ มันเป็นกรรมที่เขาต้องเจอนะคะ อืม เขาพยายามขอพรนะคะ นะ แต่ในส่วนของคุณ คือพวกคุณอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาจริงๆเนาะ ไม่คุยกันเลยนะคะ ไม่คุยกันเลยนะคะ หรือมีใครทำให้ทะเลาะกันไหม แต่ครูมองว่ามันไม่มีหรอก อีโก้ทั้งนั้นแหละค่ะ <laughs> อีโก้ในตัวเขานั่นแหละนะคะ อืม นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าให้ฟัง อยากให้คุณได้รู้ว่า ไม่ว่าคุณจะโดนทำร้ายทางความรู้สึกนะคะ โดนพูดจาถากถาง โดนเหน็บแนม โดนถูกมองข้าม โดนดูถูกอะไรก็แล้วแต่ มันก็คือกรรมแล้ว มันเกิดเป็นวิบากกรรมกับฝ่ายตรงข้ามแล้ว แล้วก็คุณกำลังได้รับความยุติธรรม คุณกำลังได้รับความยุติธรรมที่สุดนะคะ สิ่งที่ และถ้าคุณติดขัดในเรื่องเงินทองอย่างที่บอกนะ คุณดิ่งมากเลยนะคะ ยิ่งกรกฎาคมแบบปัญหามาเยอะๆจัดๆเลยเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว คุณจะพ้นตรงนี้ไปได้นะ ขอดูช่วงสิงหาคมจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงสิงหาคม คุณได้รับการช่วยเหลือนะเนี่ย คุณได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น โอ้ทรัพย์เงินทอง ฟ้าหลังฝนที่สดใสจะเป็นของคุณนะ อืม เขาก็บอกว่าพอจบหลังกรกฎาไปนะคะ โอ้ คุณจะเป็นเศรษฐี การเงินจะมั่งคั่ง จะมีปาฏิหาริย์เข้ามา แต่มันก็ผ่านมาจากงานนี่แหละค่ะ คุณอาจจะต้องทำงานเยอะขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น แต่มันคุ้มมากกับความเหน็ดเหนื่อย เพราะคุณจะได้เงินเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิงหาเป็นต้นไปการเงินของคุณจะพลิกฟื้น ถ้าคุณรู้สึกฝืดเคืองนะ ถ้าคุณรู้สึกหนักๆแย่ๆ รู้สึกแบบดาวมากว่าทำไมเราจะต้องเจออะไรแบบนี้ อดทนกับมันนิดนึงนะคะ แล้วคุณจะผ่านไปทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือส่วนของไพ่ในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะ โอเค ก่อนจากกันไปขออนุญาตฝากโปรโมทคอร์สเรียนนะคะ ศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์เป็นครั้งที่ แปด นะคะ เราจะเรียนกันผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ เป็นคอร์สที่จะสอนในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครสมัคร สิบ ท่านแรกรับไปเลยไพ่ฟรีหนึ่งสำรับ คนละหนึ่งสำรับนะ สิบ ท่านแรกนะนะคะ อืม ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้นะคะ ทุกคนราคาดีมากสำหรับคอร์สนี้นะคะ รีบเรียนรีบสมัครนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ เรามาเจอกันใหม่นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ